เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนอีกเหมือนเดิมเพื่อนคนนั้นก็คืออีอังคาร อีอังคารเป็นคนที่ได้บ่อยมากได้บ่อยเลยกูได้จริงๆกว่ากูไม่เชื่อเลิกตอแหลเถอะถ้าไม่เชื่อมึงเดินมากูได้ยินเสียงเงี้ยมึงโอ้ my god โอ้ my god แป๊บเดียวตุ๊บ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 กูกรี๊ดอีอังคารเป็นไงบ้างมีเด็กเดินมาสามคนอีกระเทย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 อีเด็ก เดี๋ยวกูจะตบแม่มึงอีแม่คนนั้นเดินมาไปลูกพี่เขาไม่ใช่กระเทย สวัสดีจ้ากลับมาแล้วจ้ากับรายการอิ่มเอมจ้าเธอวันนี้เป็น feel แบบบ้านๆหน่อยเพราะว่าฉันอยู่ที่จังหวัดอะไรวะเนี่ย
พัทลุง
พัทลุงเมืองวันนี้เราก็มาบนบานศาลกล่าวเป็นสไตล์แต่เราไม่บอกว่าที่ไหนต่อให้คนทักมาเราก็จะไม่บอกเพราะรู้สึกว่าถ้าเราบอกปุ๊บคนจะเยอะทันทีอันนี้เรามาเป็นครั้งที่สองชื่อร้านว่าหนมจีนแม่ตุ๊กอยู่ตรงหัวสะพานมิหลำเขาไม่ได้จ้างกูแน่นอนเพราะอันนี้คืออร่อยมากเดี๋ยวแนะนำอาหารก่อนนะคะอันนี้เป็นสักอย่างหนึ่งอะไร
กะทิ
ไม่ใช่กะทิ
กะทิน้ำยำ
ไม่ใช่เหรอ
อืม
กะทิน้ำยำกะทิน้ำยำน้ำยาปู แกงไก่เอ้ยแกงเขียวหวาน แล้วก็แกงไลไลตุยลาเหรอใช่ป่ะ
ใช่และตุลา
ไลตุยลานะคะแล้วก็ผักเวอร์มากนี่ เมืองร้านนี้คือ joy สุดๆนะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเอ็มนั่งกินเลยนี่นั่งนี่เลยไม่ต้องจับกล้องแล้ววันนี้เราเป็นแบบ real ๆเรื่องที่เราจะเล่าวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนอีกเหมือนเดิมเพื่อนคนนั้นก็คืออีอังคาร เพื่อนกูชื่ออีอังคารเธอเสียงอาจจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่า
ติดริมถนนเลย
ติดริมถนนเลยนะคะอีอังคารเนี่ยนะเป็นเด็กอุบลกูเนี่ยเป็นคนราชบุรีทีมเชียร์ลีดเดอร์กูที่ก็ย้อนกลับไปเนี่ยจะเป็นคนอุบลสักส่วนใหญ่อุบลคือเป็นจังหวัดที่ผลิตเชียร์ลีดเดอร์เราต้องพูดอย่างนี้ก็คือจะเยอะมากก็อยู่ดีก็ได้มาเป็นเพื่อนกันอยู่ทีมเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอชิมก่อนนะอ๋อมีอีนั่นคอมเมนต์มาล่าสุด กินให้จบก่อนก็ได้ค่อยเล่ากว่าจะเข้าเรื่องนานเลย กูทำรายการอาหารค่ะ อืม
จอยสุด
อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะเอียงคารเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นคนอีสานชอบกินเหล้ามากๆเวลากินข้าวแต่ละอย่างเวลาไปร้านอาหารเนี่ยจะสั่งไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
ไปถึงสั่งอาหาร
ทุกอย่างจะสั่งเยอะหมด
เยอะไว้ก่อนเหรอ
มีหนึ่งอย่างเนี่ยสั่งเหมือนอีปิงเลยสั่ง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 มีอะไรสั่งเยอะหมดเวลากินเบียร์เนี่ยกูเอียงคารอีเบียร์เนี่ยเวลานั่งกินเบียร์กินอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ก่อนเราก็เป็นคนคออ่อนมึงเข้าใจปะเว้ยนี่สตอเหรอหรืออะไรอ่ะ
ปตอ
ไปเหอะสตออะไรใหญ่ขนาดนี้
ลูกเนียง
เหรอ
ไม่รู้
ไปเรื่อยอยากจะเป็นคนใต้มึงเนี่ยเป็นคนทุกจังหวัดเลยเย้เละบ้านอยู่ศาลายานี่
ก็ลูกเนียง
เป็นคนรู้เรื่องทุกจังหวัดมั่วไปหมด ก็ไปนั่งกินเบียร์กันกูเอียงคานอีเบียร์อีเบียร์เพื่อนกูนี่แหละอีเบียร์อีเบียร์ลีดกินกันแล้วกูรู้สึกว่ากูเมาคนอย่างเอียงคานทำยังไงรู้ไหมถ้าเพื่อนเมาเอามึงทำไงสมมติกินกันอย่างเงี้ยเบียร์เหลือ
ถ้าเหลือเบียร์เหลือ
เออ
ฝาก
อืม
ออกกลับได้ไหม
เอียงคานทำไงรู้ไหมเอาขวดเบียร์เนี่ยตีขอบโต๊ะอย่างเงี้ยโบ๊ะ ในเมื่อทุกคนไม่กินก็ทำให้มันหมดไปเลย
เอ้า จบไม่แปลกนะคือไม่ได้โกรธด้วยใช่ไหม
จบ อืมคือมันก็ยื้อให้เรากินอ่ะแต่เราบอกมึงกูไม่กินแล้วกูจะกลับกูจะกลับกูกลับก็เป็นอย่างนี้มาอันนี้เรื่องถือว่าซับซ้อนเดี๋ยวเรื่องต่อไป เรื่องหอมเจียวจอยมากไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ก่อนจ้ะ ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้หกชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่หนึ่งระดับหนึ่งหลอดสองร้อยสิบเก้าบาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า มาเรื่องมันจะเข้มข้นเรื่อยๆสมัยก่อนผับอะเขาชื่อว่าเอลนินโย อยู่อตกเอียงไฮเป็นคนที่ได้บ่อยมากได้บ่อยเลยอุ้ยเอียงคันนี่เล่าเรื่องเยอะนะเยอะเล่าไปเล่ามาเยอะกว่าทุกคนเลยนี่
ช่วงเวลาจี๊ดๆพอดีอะเนาะ
เขาเรียกจีจาที่กูเล่าให้ฟังจีจาสบอนอ่ะกูก็ไปเที่ยวไอ้นี่มันก็ตีสองกว่าแล้วเนาะอุ้ยเอียงคานอยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยกูหาต้องนานแล้วผับปิดหมดแล้วมึงผับปิดหมดแล้วรับโทรศัพท์ ได้ อย่าตอแหลเร็วๆเขาจะกลับแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเรียนอีกนู่นนี่นั่นมึงแล้วมันก็ดึกแล้วกูได้จริงๆกกูไม่เชื่อเลิกตอแหลเถอะถ้าไม่เชื่อมึงเดินมาข้างเอลนิโยเลยข้างเอลนิโยเนี่ยเป็นผับเนี่ยจะมีเป็นซอยแบบมีร้านค้าเล็กๆน้อยๆแต่มืดๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่เชื่อมึงเดินมาเลยกูก็เดินไปเอียงคานเอียงคาน กูได้ยินเสียงเงี้ยมึงโอ้ my god โอ้ my god ยืนดูดฝรั่งอยู่ทำนั่งอย่างงี้ใส่กูนี่ไง นี่ไงได้ไหมล่ะเออเหนือนี่ไงเชื่ออย่างว่าได้อีดอกแล้วฝรั่งเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god มากยังไงจริง
หน้าเหนือ
อืม เรื่องต่อไปหลายเรื่องเลยเป็นเรื่องเล็กๆกระชับกระชับผับสมัย
จะกินหมดเหรอเว้ย
เดี๋ยวกินให้ดู
เออ
เออเป็นไงล่ะ
เวทีดนตรี
อืม
ดอก
อืม
จอยอ่ะ น้ำยาปูจอยจริงอันเนี้ย
จอหมึกเลย
เราทำจานเล็กๆเพื่อให้เราได้กินหลายน้ำยาเลย
ใช่แต่เขาอิ่มนะมีดอกไม่ใช่จานเล็กแบบเล็กนะอิ่มนะนี่
พริกไทยถั่วเขาทำพริกอะ
อืม
โอ้จอยเวอร์ไม่พูดเลยอะ
อร่อยเลยมึง
ขนมจีนหาอะไรยากนะ
จอยปะ นี่ <laughs> เต็มคาง
อร่อยอะ
อร่อยจริงมึงแต่คนเยอะมากเลยนะร้านเนี้ยไม่ใช่แบบน้อยนะเพราะว่าถ้าช่วงเย็นอ่ะคนจะเยอะมาก
นี่ร้านจะปิดคนก็ยังมีเข้าอยู่นะ
อืม เรื่องต่อไปเที่ยวร้านเหล้ากันบันไดข้างเฟกสมัยก่อนจะเป็น ร้านจะเป็นบันไดอย่างเงี้ย เนี่ย
วนลงไป
บันไดสูงๆอ่ะชื่อร้านแล้วกูจำไม่ได้สมัยก่อน cover ชอบไปแข่งกันเอียงคางขึ้นไปเต้นอยู่ข้างบน แป๊บเดียวตุ้ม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 มึงตกนู่นนู่นอ่ะมึงสูงมากเลยนะกิ้งตกกิ้งแบบเหมือนในหนังเลยตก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 กิ้ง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 ลงมากูกรี๊ดเอียงคานเป็นไงบ้างลงมาถึงสภาพแบบเพื่อนยังไงเราก็ตายอยู่เงี้ย แต่แก้วไม่หกนะแก้วแก้วถือไว้เงี้ย มึงสลบไปเลย เฮ้ยทำไงวะอุ้ย ทุกคนจะร้องไห้อ่ะอีมาก็สองคนอ่ะมึงกันทำไงทำไงวะไม่ต้องเรียกเดี๋ยวลุกเอง อายเขา
อายอาย
ตลกไปเลยเหรอ
เออลบเลยแต่แก้วกันอย่างงี้
แกล้งนอนก่อน
ไม่ต้องเรียกเบาๆเดี๋ยวลุกเองอายคน
คือเขาเมาหรอหรือเขาเต้นแรง
เมาเมาด้วยเต้นแรงด้วย
แต่ก็รู้แต่อายอยู่ช่วงนั้นอายอยู่ก็เลยแอปหลับไปก่อน
กูเรียนสวนดุสิตใช่ไหมยังหาก็เรียนที่เดียวกูแหละเพราะเป็นลีดด้วยกันใช่ไหมเรียนคณะเดียวกันขึ้นสะพานลอยตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะตอนนั้นเขาเขาเคยอยู่รังสิตมาก่อนเด็กรังสิตรู้จัก เป็นร้านที่กินเยอะสุดแล้วมั้งกูว่า
อร่อยอ่ะ
ขึ้นมาสะพานลอยมึงเคยเห็นสายไฟระยงระยางอย่างนี้ไหม
อ่า
ก็อีกาก็เดินสวนกับป้าคนหนึ่งอีป้าคนนั้นถือถุงเงาะถุงรองกองถุงอะไรมาเงี้ยถุงละมุดมังคุดอะไรเงี้ยก็เดินสวนกันสายไฟก็โยงเอียงคาทำอย่างเงี้ย แล้วทำเป็นไฟช็อตเอาหัวเอาหัวไปจี้กับไอ้เนี้ยมึงใส่ไฟแล้วทำเป็นไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อตอะอีป้าคนนั้นหยิบถุงไอ้เนี้ยฟาดเงี้ยบุ้ม ฟาดจริงมาป้าเป็นคนบ้าจี้ มึงมัน เดี๋ยวหลังไปอุบลจะถ่ายคลิปให้ดูว่าเอียงคางคือใคร
ฉันช่วยเจอ
ก็อยู่ในสวนดุสิตเคยเจอใช่ไหม
ก็วันนี้แข่งไงนี่ไงแข่งรังสิตไง
อืม อยู่ในสวนดุสิตเด็กสวนดุสิตก็จะติดกับเด็กละออเด็กละอออุทิศก็จะเป็นแบบเด็กอนุบาล เดินกันในมอกูเชียร์ลีดเดอร์เวลาจะซ้อมเต้นอ่ะเขาจะใส่ชุดให้โปที่สุดเพราะเราเป็นกระเทย
อ่าใช่ ใช่
กูใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามรองเท้าเดินกับเอียงคานเดินเพราะไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์จะเป็นคนไม่สนใครเลยมึงเข้าใจป่ะอยู่ในมอก็จะเดินเดินเดินมีเด็กเดินมาสามคนอีกระเทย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 ว่าอีตุ๊ดอีกระเทยว่าอีตุ๊ดอีกระเทยแล้วเอียงคานเขาไปหงุดหงิดอะไรมาก็รู้เดินมากูจากหน้าหมอทำเนี้ย
อืม ใช่
อีเด็กเดี๋ยวกูจะตบแม่มึง ไม่ตบเด็กแล้วนะเดี๋ยวกูจะตบแม่มึงอีเด็กอีแม่คนนั้นเดินมาไปลูกพี่เขาไม่ใช่กระเทย แม่ก็กลัวโดนตบไปอี มีหลายเรื่องเลยอ่ะมึงเข้าใจไปเอียงคันเดี๋ยวเรื่องต่อไปเป็นเรื่องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube อีกหนึ่งครั้งค่ะไป นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ
เจอกูก็เลยอีดอก
อ๋อ หมูก็อร่อยอร่อยไปหมดแล้วเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่จำเกี่ยวคุกเกี่ยวเสี่ยงตาราง เอียงคาเนี่ยหอเขาจะอยู่ที่เอ้ยคอนโดเขาจะอยู่ที่ บางซื่อคอนโดมิเนียมเวลากินเหล้าเนี่ยมึงเอียงคากูเนี่ยอยู่ชั้นแปด ชั้นสิบเนี่ย เอาแบบไม่เวอร์นะ แดกเหล้ากันบนชั้นสิบอะ เสียงดังไปถึงปากซอยโลตัสอะ กระเทยเมื่ออยู่รวมตัวกันเป็นสิบคนนะมึง มันกี้กี้กี้คนไม่สนใจเลยไม่ต้องเอาเยี่ยงอย่างนะก็คือสมัยก่อนมันไม่ดีอะถ้าอดีตมันดีเราคงไม่ผ่านเราคงจะอยู่กับมันตลอดเวลาเข้าใจปะก็นั่งกินเหล้ากันกี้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 กูก็ไม่สนใจแล้วกูก็เมาแล้วเป็นคนภาคกลางคนเดียวที่เหลือก็เป็นคนอีสานหมดคนอื่นก็นั่งกินเหล้าเราก็เมาเร็วอะมึงเราก็ไม่ไหวเราก็มานอนนอนเล่นในห้องเสียงก็ยังดังต่อเนื่องไม่ใช่ดังต่อเนื่องประมาณทุ่มสองทุ่มนะตีสองตีสามแล้ว ขอดัง เพื่อนมั้งเพราะอีพวกนั้นอยู่หลังรถเอ้ยอยู่นั่งหมดคอนโดเนี่ยมันจะเป็นห้องข้างหลังห้องที่เป็นระเบียงที่เป็นประตูได้ไผ่เนาะค่ะสีกำลังมาเปิดจ้า ไผ่เนาะค่ะหวานมาเลยไผ่เนาะค่ะสีกำลังมาเปิดกูเปิดประตูแกลกปุ๊บตำรวจล็อกคอกูเข้ามานั่งปั๊บ อย่างเงี้ยทำอะไรกันมึงทำอะไรกันแต่พูดแบบเบาๆอ่ะจนกูบีบคออยู่คนเดียวเลยมึงแต่ในห้องนั้นมีกูคนเดียวที่เหลือเขานั่งระเบียงกันหมดอยู่ตรงไหนตรงไหนภาพแบงหลังภาพตัดมาทีประตูเอียงคานประตูระเบียงเปิดกูทำงี้ ตรงนี้ตรงนี้หมดเลย ตำรวจด่ามึงมันดังจริงๆมันกรี๊ดออกไปข้างนอกเขาก็เลยแบบว่ามาเตือนอย่าเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขากูคงกลัวทุบตี
แต่เตือนแรงไปหน่อย
ไผ่เนาะค่ะสิกำลังมาเปิด คนอุบลต้องรู้จักเอียงคานไปเที่ยวกันอ่ะมึงไปเที่ยวร้านมิกหกหกมาจากเพลิดเพลินเจอกันนะมึงอีกสิบห้าทีไปเจอกันหน้าร้านมิกหกหกทำไมอังคารยังไม่มาเราก็ต้องรอรับบัตรเมื่อไหร่อังคารจะมาเมื่อไหร่อังคารจะมาถลอกไปหมดเลยมาถึงรถล้ม
ยังมาอีกเหรอ
รถล้มเพราะอะไรรู้ไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาฝนตกเห็นไก่ตัวหนึ่งเปียกฝนก็เลยสงสารไก่ก็เลยหยิบไก่มาด้วยไก่กระดูกกระดิกก็เลยรถล้ม
ใจบุญ
อืม หลายเรื่องเรื่องอีเหี้ยเนี่ยล่าสุดรถล้มอีกเกือบตายหน้าแหกหมดเลยตอนแปดโมงเช้าเมายันแปดโมงเช้ารถล้มอยู่ตรงสี่แยก ลงกระโดดล้มลงไปเป็นนอนบนไอ้เนี่ยสนามหญ้านอนยาวไปเลยนึกว่าฟูก นิ่มก็เลยไม่ลุกคนคิดว่าตายคนคิดว่าตายมันนิ่มดี
ก็เลยหลับยาว
ใครเห็นก็ว่าตาย
ใครเห็นก็ว่าตาย
อืม
ที่หมอถามว่าหนูเป็นหมอลำอ่ะ
อืมอืม มากอ่ะเอียงคานอ่ะไปหาดูนะอังคารเนี่ยเบียงเซ่อุบลอ่ะไปหาดูในเพจมีโอ้ยเขตเพจเบียงเซ่เคยลงรูปเอียงคานนะที่เต้นกลางถนนน่ะ เดี๋ยวรอบหน้ากูจะเผาเรียงตัวเลยว่ามีใครบ้างเทปนี้อาจจะมืดๆหน่อยอ่ะใครผ่านไปผ่านมาจังหวัดพัทลุงนะคะชื่อร้านว่าขนมจีนแม่ตุ๊กแม่นุกอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะก็มาอยู่ตรงหัวสะพานเลยอร่อยมากนะคะใครเคยกินลองมิ้นเข้ามาหน่อยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพราะว่า เผ็ดมากไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่แค่นั้น อืม
One two three go.
อร่อยสุดๆไม่ได้ชอบกินแค่ตีนไก่นะตีนคนก็ชอบก็มาดิ <laughs> ไป